อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ที่ว่าจะมาดูรถนี่ลูกค้าพอดีลูกค้าติดต่อมาว่าจะมาหาพวกรถ2จังหวะเนาะ
ครับ
ไม่หาพวก4จังหวะครับ
ไม่ชอบครับชอบรุ่นนี้ครับ
พวก เสียงใช่ไหมชอบเสียง4จังหวะเบื่อแล้วแต่จริงๆผมก็ชอบนะเสียงพวก2จังหวะนะเสียงมันหวานแบบดีนะเวลาขับมันเวลาดังแบบรอบสูงๆดังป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 ังนี่มัน
ครับ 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 ครับ
ส่วนพวก4จังหวะมันก็แล้วแต่คนชอบว่ะ
ใช่พี่
แต่รถส่วนตัวผมก็จะเป็นไว้ขับ
ครับ
ก็จะเป็นพวกนี่มี KR ผมด้วยวันนี้เตรียมงบมาเท่าไหร่
ประมาณ30,000กว่าพี่
30,000 กว่าไม่เกิน 40,000
ครับ
ที่คุยกันไว้ว่าไม่เกิน 40,000ถ้าไม่เกิน
ครับ
40,000 มาหา KR ถามว่า 40,000 มีไหมร้านผมก็ผมจะมันมีตัวนี้เริ่มตั้งแต่ตัวนี้แล้วกัน
ครับ
อันนี้ มันเกินแหละแต่มันเกินนิดหน่อย
ครับ
เผื่อหาได้ไงเผื่อหางบได้ก็เอามาเพิ่มอันนี้อยู่แค่
ครับผม ครับ ครับ
43,000 เกินงบไหมตอนนี้
เกินแล้วพี่ <laughs> เกินงบ
เกินเลย โอ้นี่ 43,000 ได้เลยนะนี่มีได้ท่อแดงได้นี่แล้วของแต่งเก็บเนียนเลยไม่ต้องทำอะไรพร้อมขับเลยรถนี้ก็
ครับ
ขับหล่อๆเลยเกินงบ
ครับแล้วคันนี้นะพี่
หรือว่าคันนี้ โอ้คันนี้ของผมเลยนี่ โอ้ 50,000 ครับนั้น 50,000 โอ้อย่าว่า รถ อะไรดูหน่อยอันนี้ KR ของผมเลยตอนซื้อมานะแค่ซื้อรถเปล่าๆมานะ
ครับ
ตอนที่มาซื้อมาก็ 8-9 หมื่นแล้วยังไม่เก็บสภาพเลยนะ
ครับ ครับ
เข้ามาแต่ง อันนี้แค่อันนี้อันเดียวนะรถซี่นะก็มี
เสร็จ
50,000แล้ว ปั๊มตัวนี้นะผม
ครับ
โดเรมอน แต่ว่าจะเป็น
ครับ
ตัวที่ใช้ในแบบที่ใช้ใน MotoGP เลย
ครับ
อันนี้ไปขอซื้อมาตอนนั้นซื้อมา ว่าจะมาใส่ R1 แหละ120,000 130,000แบบมันจะมีรหัสของมันมันจะอยู่ในกล่องมีอะไรมีหมดเลยแต่มาใส่เนี่ยเอาง่ายแค่ของแต่งอันนี้ก็ประมาณโอ้อันนี้ก็เป็นแสน 200,000แล้วนะไม่รวมรถไป300,000ก่อนแล้วนะทำเครื่องเก็บทรงอะไรอีกไม่จบนะ ไป300,000กว่าคันนี้ ผมขาย
เท่าไหร่
200,000ประมาณ200,000กว่าบาทนะครับ 220,000 230,000เอาไหมหรือข้ามไป
200,000 อ๋อ200,000 ไม่ไหวพี่
เอาลองดูคันนี้ มันเนี่ยคันนี้ก็ โอ้ยอันนี้ซื้อมาแพงไหมก็ซื้อมาแพงนะซื้อต่อทีมงานมาแหละ ทีมงานไหนก็เป็นรถหอยอาร์มพันลำเลย ซื้อมาอยู่55,000บอกตรงเลย55,000นี่ก็ เสื้อเบิกอะไรทำใหม่หมดเลย ไม่จบไปก็60,000กว่า แต่พอจะขาย ผมขายอยู่ 49,000
49,000
เป็นไงครับ ไหวไหมครับ
ไม่ไหวงบไม่พอพี่
โอ้ยงบไม่พออีกแล้วเหลือคันนี้ครับผม
แล้วคันนี้ คันนี้นะพี่
คันนี้เลยครับผมคิดว่า อ่ะคันนี้ ผมบอกตรงๆเลยไม่รู้ว่าคนดูว่ามึงโกหกมึงไม่มีทางจะมาบอกหรอกว่ามึงซื้อมาราคานั้นราคานี้ผมซื้อมา 39,000 ประมาณเนี้ย
ครับ
รวมส่ง เกือบ 40,000 ผมมาขาย ผมก็ขายยังไม่ได้หรอกชุดสีอะไรก็ต้องเก็บนี่สีอะไรก็เก็บมาอีกถังอะไรเก็บมาแต่ว่าก็เอาไปขับกันเล่นด้วยแหละ
ครับ
ก็มันก็หมดไปประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะ แต่ถามว่ามีตามงบขายนี้ผมขายให้ได้อยู่แต่ผมขาย ให้ 39,000
ต่อได้ไหมพี่
โอ้โห มาถึงจะต่อให้เลยนะครับ จะต่อเลยเนี่ย
ครับ
ผมมานะว่าต่อได้ไหมมันราคาคุยกันได้
ครับ
ราคาคุยกันได้อ่ะ อยากจะต่อผมเท่าไหร่เอาถ้าตามถ้าได้ผมก็ขายเอา
37,000เลยพี่
37,000 37,000นี่จบเลยไหมซื้อขาดกันเลย
ขอสับเปลี่ยนท่อหน่อย
เดี๋ยวว่าด้วยยังไงนะขอ 37,000แต่ว่า
ขอท่อคันนี้มาใส่คันนี้
ขอท่อคันนี้มาใส่คันนี้
ครับ ครับ
โอ้โห เดี๋ยวท่อนี้ก็ปลายคาร์บอนเลยเนี่ยอันนี้ปลายไทเทเนียม 37,000 37,000เลยเอาถ้าสับท่อผมขออีกสักพันไป ให้ค่าแรงทีมงานหน่อยไปเพราะว่า ตัวท่อนี้เป็นแพงดี <laughs> สัก 38,000ไปอ่ะสักผมขอสัก1,000ตอนนี้ตาผมขอคืนเดี๋ยวคนว่าเฮ้ยไม่พูดเล่นเลยบอกคุณจะสับจริงๆเลยตอนนี้สับให้เลย 38,000จบไหม 37,000เนี่ยก็คือ ผมขอ 38,000ผมเอาท่อใส่ให้เลย
แล้วไม่อะพี่
ไม่อ๋อเรือนไม้คันนี้
ครับ
ไม่คือจะบอกคือ คันนี้มันไม่มีเรือนไม้เนาะเอาก็ผมก็ขายไปตามสภาพแหละ
ครับ
ถ้าจะเอาเรือนไม้ มันซื้อคันนี้เลยไป ซื้อคันนี้ สับชุดสีไป สับชุดสี10,000 บาทผมจัดได้เลยเอา อันนี้แหละครับผมเอา 38,000นี่แหละผมให้ท่อไปนี่เลยผมสับให้เลย สับให้เลย
38,000อ่ะอย่างนั้น30,000 เอ้ย38,000ผมขอเสื้อสองตัวมาสองคน
38,000 ขอเสื้ออ๋อไม่ใช่ปัญหาเสื้อสายชิวเดี๋ยวผมให้เลยตัวหนึ่งเอามาเดี๋ยวผมให้
ครับ
โอ้โหให้เสื้อสายชิวเลย พอไหม
สองตัวพอแล้วพี่
จะเอาสองตัวใช่ไหม
ครับ
โอ้มาสองคนขอสองตัว <laughs> ผมรู้เลยเนี่ย จะสองตัว เอาตัวหนึ่งกับสติ๊กเกอร์หนึ่งใบไป
ไม่ได้ครับ
ได้อีกสรุปเอากี่ตัว
อันนี้อะไรพี่คนละตัว
โอ้โหสองตัวสองตัวสัน โอ้เอา จัดให้เอา สติ๊กเกอร์อีกอันหนึ่งเด้อติดตรงนี้เลยต้องมีสติ๊กเกอร์สายชิว
ครับ ครับ
เอาไอ้กระเป๋าพี่มาวางบนตู้แล้วก็เดี๋ยวพอแล้วนะ
ครับ
จบเลยนะ
ครับผม
ก็จบอยู่ที่ 38,000 บาท
ครับ
ข้อสับไปเลยแต่ผมไม่ให้เรือนใหม่
ครับ
ผมให้เสื้ออีก2ตัว
ครับ
2 คน2ตัวเดี๋ยวคำนวณไปจะไม่ขออะไรอีกขออะไรอีก ขอ
<laughs>
ให้เสื้อทองไปด้วยหนึ่งตัว
ขอเยอะไปพี่
<laughs> โอเคแล้วพอไหมพอแค่นี้แล้วนะ
ครับขอแค่นี้นะครับ
หรือจะเอาอะไรอีก
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้เสื้อสูทคันนี้แหละ
เสื้อทองเลยเด็
ครับ
<laughs> ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่ให้แหละ <laughs> อันนี้เป็นรอบที่ลูกค้าแบบมาซื้อกับผมอันนี้มาซื้อคือมาซื้อกับผมก็เคยมาซื้อครั้งที่2 รอบแรกมาซื้อ
ครับ 125ไปครับ
125ก็ ไม่ขี่แล้วเหรอ
ให้น้อง
อ๋อตัวเองสรุปแล้วมาชอบ
ครับ
จัดนี่ครับเอกสารก็ครบโอน เดี๋ยวผมจัดเอกสารชุดโอนให้แล้วก็ไปโอนแล้วก็เดี๋ยวได้ป้ายใหม่เลยเห็นอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกก่อนมันไม่ต้องแบบคนว่าเฮ้ยทำไมบางทีไม่มีป้ายไม่มีอะไรขอแค่มีชุดเอกสารเล่มเขียวแล้วก็
ครับ
หน้า สำเนาบัตรของเจ้าของรถเดิม
ครับ
เราไปโอนปุ๊บเราก็จะได้ป้ายใหม่อะไรใหม่เลยครับผมแค่นั้นแหละครับผมก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำไมรถไม่มีป้ายไม่มีอะไรเรามีแค่เอกสารดูเลขคอเลขเครื่องอะไรแค่นั้นจบเลย
ครับ ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมสับให้เลย
ครับ
ขอเวลา ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
เสร็จจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปเติมกันข้างในก่อนแล้วกัน ไปลื้อก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจัดให้ตามคำขอเลยแล้วก็เสื้ออีกตัวหนึ่งเอาไปยังสีขาว
เอาไปแล้วครับ
หมดแล้วเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้เฮ้ยขู่เดียวเลยนี่ ท่อแต่ละใบ KR เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะ ผมให้เลือกมาเนี่ยท่อนี้ ถอดจากคันนั้นเลยเนี่ยท่อนี้สวยไหมสวยอยู่นี่
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ด้วยแต่ละใบนะแต่พวกเรา <laughs> สภาพ
เราไปใส่ผิดประเภทอันนี้
โอ้เป็นที่อยู่ตรงหู
เรา มันเอาหูบนไปใส่หูล่าง
มันก็เลยอันนี้จะต่ำลงไปอีก
ต่ำกว่าเดิมอีก
โอ้ยอันนั้นแหละสภาพ
เนี่ยถ้าปกติมันจะเป็นแค่นี้
ประมาณนี้
ดูได้กว่าอยู่พี่ถ้าปกติมันจะโดนแค่นี้แต่พอใส่ผิดประเภทไปมันจะเป็นอย่างงุ่น
เดี๋ยว
พ่อรถแข่งกันนะพ่อรถแข่งกันนะ
แต่ว่า ถามว่าขายได้นี่มีราคาเนี่ย
ใช่ครับ
ครับรถเขาขายได้อยู่
โอ้ มีการรู้ว่าใช่ครับอาจารย์ผมก็เลยขอไงใช่ไหม
ไม่ได้ไปทันทีไปแล้ว
ได้ไปทันทีเลยจัดให้เลยซื้อทั้งสองคันเนาะไม่เป็นไรสบายสบายแล้วอ่ะโอเคขับไปเรื่อยยกขึ้นเลย
ครับ ขึ้นครับ
เฮ้ยฟังเสียงน้อยท่อไปใหม่เนาะ
เป็นผมเคลียร์ตำรวจจับดีกว่า
เฮ้ยขี่ดีกว่า มีน้ำมันไหมเนี่ย
มีพี่เติมนะครับ
แซดเลยไหมออกตัวตรงนี้ดูเลยไหมผมว่า เอ้ยผมเคยไปขับออกตัวในสนามด้วย แล้วจะขูดได้ไหมเนี่ย ยก ยกอะไรกัน
เอาเลย
ไม่เอาดีกว่าใครไปเอาบ้าน ไอ้นี่ก็พวกนี้ก็รอดูไม่ห้ามกูนะไม่รอดูแบบไม่ห้ามนะพี่อย่าดิ
ไอ้ก็เวลาโดนหมายพี่โดนอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
แล้วไม่ห้าม
ไม่ห้าม
เหมือนจะรอดูนะ
รอแบบเอาเท่เอา
แล้วในใจรู้ว่ามึงไม่ห้ามเอ้ากูจะเอาเหมือนจริงๆนะเมื่อกี้ แล้วเราก็คิดไปว่าเอ้ยกูเพิ่งเห็นตำรวจขี่ไปเมื่อกี้
<laughs>
ไปเดี๋ยวอย่าไปขี่ผมบอกเลยอย่าแว้นถนนหลวงเดี๋ยวโดนถ้าไปขับก็ตามบ้านขี่เล่นชิวๆเอารอดีกว่า
ครับ ครับ
ไปยกช่วยกันไปสำหรับคลิปนี้นะผมใครมาซื้อรถกับผมก็ตอนนี้ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมซื้อขายตลอด24ชั่วโมงเลยผมตอนนี้ผมจะมาอยู่ร้านเองแล้วก็เมื่อคืนก็จัดร้านจัดอะไรจนอยู่ถึง 4-5 ทุ่มใครอยากว่างๆมานั่งเล่นด้วยก็มาเลยอันนี้เนี่ยผมมาเข็นให้ด้วยเลย เอ้ย เอา ชึบ เอ้ย
ยกพี่ต้องยก
ครับครับครับ
ช่วยเขายก
โอเคครับ
จับดีๆจับดีๆมัดพี่มัดขึ้นไปมัด
เดี๋ยว
ขึ้นไปมัดเขาก็ไม่มีเชือกพี่
พี่จับไปก็เนี่ยให้พี่จับไป
ข้างจับไปส่งเขาด้วย
เออโอเค ไป ไกลเฮ้ย เดี๋ยวพี่ให้คนแถวนั้นมาส่งเลย ไกลไหมครับเนี่ย
ไกลครับ
แถวไหนครับ
สองชั้นพี่
มาสองคนให้คนอื่นจับไป ผมมีทำงานต่อเด้อไปโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับเดี๋ยวไปแล้วกูได้ตังค์แล้วไปแล้ว
แม่กินลาไปให้มึงได้ยินและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดเอาแค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ไม่ยอมแพ้แต่พวกกูไม่เคยจะเก่งนักว่า